9 วิ
เนิร์ด
เนิร์ด
ไปหาใครวะ หานิว
โอ้มันเอาผมเลยว่ะ
จริงจริง นิวกำลังลากมา อ่ะไอสัตว์เปลี่ยนเป้าเฉย
นี่ไงล่ะ ความลับในการจู้ของผมกับตัน ผมลากเพนเพื่อน
มันตามรอยเท้าผมไม่เจอ
เนียนนะเนียนนะ
เฮ้ย มีดิ้นฮุกนะ กูไม่ได้ลากเทนนะกูบอกก่อน
นี่ไงความลับของผมกับตันผมส่งต่อให้เดวิดคิง
จอกที่หายมึง ไป ฮิวไม่ได้ เอาฮิว ช่วยช่วย มีดิ้นฮุกมีดิ้นฮุก มาเพื่อน อ้าวไอสัตว์เอ้ยเปิดตู้กรีดเย็ดแมม วิ่งทางเดียวกูอีก
กระทืบเครื่องร้อนล่างนะ
มันบนบ้านใหญ่
ตรงสนามเอกโอ้ยจัด โอ้โหเด็กเหี้ย ไอสัตว์เดวิดนี่มึงอย่าไปช่วยมันนะ โอ้ยเหี้ยแล้วแม่งกู แม่งตีแล้วแบบเดินไวด้วย
โอ้ไอ้เหี้ยแม่งหันหน้าเข้าเลย
เดวิด
เอ๊ะ
ทำไมมันไม่ปั่นให้เสร็จวะนะ
โดนไล่อยู่แถวนี้อยู่แถวพี่ นิวช่วยมันดินิวช่วยมันดิ โดนไปแล้ว เฮ้ยเร็วไป
เอาไอ้เหี้ย ทำฆาตกรแล้วทำไมมันไม่ลงอีกแล้วล่ะ
มันเร็วไป
ไม่เร็วมันขึ้นสตันได้มา1,000แล้ว
เร็วพี่เห็นกระตาว่าเร็ว
เอาแล้วแต่
เป็นเร็วเตกเร็ว
ร้อยคนร้อยความคิด
เร็วจริงๆ
อะไรแล้ววะ
ขึ้นไปดิไอ้ตูดหมึกเอ้ย
ตึกงู จุกกระจูดไว้จอยเปียว
ไปเหี้ยกูบล็อกให้ ไปวิ่งไป
โดดเดี่ยว จุกกระจูดในซอยเปี่ยว
เหมือนจะขึ้นไปหานิวข้างบน นักล่ากล่องสมบัติไงวะ โอ้มันอยู่ข้างล่างด้วยไอเว ไป
มาเซ่น้องมาได้นะอยู่พี่ได้ตลอดอ่ะ
เครื่องต่อไป
ไม่โดนนะน้องอะไร น้องต้องไปฝึกความแม่นยำมาอีกนิด เปิดตุ๊กกี้แล้วเปิดตุ๊กกี้แล้วลากขึ้นบน อ้าวน้องก็ไม่ไหวนี่หว่า
ทิปหายแล้ว
น้องก็ไม่เท่าไหร่นี่ว่า
จัด <laughs> ไม่เห็นกู
เดี๋ยวไปช่วยอลิส
เอ๊ะ
ลากมาแล้ว
อยู่ไหนวะน่าล้มอยู่ไหนวะนะโอ้ นู่นเห็นแล้ว
กูก็ว่าทำไมมันสงสัยตรงนี้ไอ้สัตว์ไอ้นี่มาค้างกูไปซิกูอยู่ข้างกูนี่เอง
อ้าวมึงไม่เห็นกูจริงดิ
ไม่เห็นเนี่ยกูก็นั่งของกูอยู่นี่เนี่ยว่าทำไมมันย้อนกลับมาไม่ตามเดวิดวะ
ไม่อยู่ไหนวะนะพี่ดิษอ่ะ
นิวอยู่ข้างหลังนิว
อ้าวลุกขึ้นมาแล้วนี่หว่า
ไอ้เหี้ย แม่งมา ต้องวิ่งกระชากไป เดี๋ยวไม่ทัน ไอ้เดวิดคิงแม่งวิ่งไปว่ะ หายแล้ว กลับไปปั่นเครื่องเดิม
แล้วเอาเดวิดไปเลย ฆ่าเดวิดไปซะ
บนบ้านอ่ะใกล้เสร็จแล้วนะเครื่องบนบ้านอะ น่าจะ60-70%แล้วอ่ะ
หิวหน่อยหิวหน่อยมาหิวหน่อย
เดี๋ยววะ เอาไปไปคิวกุ๊กคิวกุ๊กก่อน
นิวไปฮิว
ปั่นไปปั่นไปนิวปั่นไป ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
ลื่นขนาดนั้นเลยเหรอ
หน้าผมลื่นเกลี้ยงเกา
ไปรีบ รีบรีบ
ผมใช้วัสลีน
มันมาขึ้นนี้แน่ๆโอ้
ให้มันมาดิ กูวิ่งโชว์เลยไอ้กิมวิ่งอ้อมหลังไปกูจะวิ่ง
บินขึ้นบนบ้านบินขึ้นบนบ้าน ขนาดตรงไปทางนั้นอะพี่กิตเลี้ยวซ้ายไปหน่อยอะเจอเครื่องแล้วเครื่องหนึ่ง
มีเดจาวู
นี่อยู่ไหนวะเหี้ยตาบอด
เลี้ยวขวามาเลี้ยวซ้ายมา
ดู ดู ดูจะแว
ซ้ายข้ามแมปนะ
เดเดจาวูดูจะแวเดเด
เลี้ยวซ้ายมา
โอเคละ
ตรงมา
ดูจะแว
ตรงมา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 
ไอ้แบงตายไอ้สัตว์เดวิดคิงเชื่อกู
ไอ้กิจไปปั่นเครื่องข้างบนเด้ไปถูกป่ะ ไอ้เดวิดคิงมึงตายแน่ เราต้องไปปั่นล่อข้างบนหน่อยนึง เพื่อให้
ไม่ปั่นล่อให้กูปั่นตรงนี้ได้
แน่จริงมา
มีอยู่สองอย่าง เครื่องมันห่างกันหมดอะ
ไอสัตว์เอ้ย เหลืออีกกระปิดเดียว มาดิมึงไล่กูมึงก็ชิบหายเอาดิ เหลืออีกนิดเดียวเองน่าจะเสร็จแล้วน่ะ มันน่าจะไปกลับไปกระทืบเครื่องเพราะว่ามันน่าจะเห็นว่าเครื่องมันใกล้เสร็จแล้ว
มันห่วง นิวนิวมันห่วงเครื่องมันห่วงเครื่องเดี๋ยวล่ากออกให้ กิบปั่นไปนิวล่าก
อันนี้เราเปิดประตูเลยดิ
รออยู่
อยู่แถวนิวนี่แหละ
กูจะบอกไงดีวะ
เฮ้ยมันทิ้ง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 
กูเปิดประตูไกลจากตรงที่มึงปั่นเครื่องอะ
โอ้
โอเค
น่าจะบิงมาวันนี้ วิ่งมาเลยวิ่งเลย นิวไปรับไอ้กิจก่อน ไหนวะ
มามามา
รีบมาวะ ยื้อให้ได้นานที่สุด ไอ้กิจเปิดประตูนั้นได้นะมันวิ่งมาแล้ว
มันไม่มีโนวันใช่ไหม
ไม่รู้ไอ้เหี้ย บอกไว้บอกไว้ ให้มันตีอีกทีนึงก่อนดิวก่อนไอ้กิจมันจะออกไปแล้ว
สบายว่ะ ขอบคุณที่ใส่เกียร์ให้
ก็ไปเท่าไหร่
ก็ไม่เท่าบา
เหี้ย
ไม่เท่าไหร่พูดถึง